สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่นะ เออ นะสวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบ ปีขาน ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่า เป็นวันโลกาวินาศ นะโลกาวินาศหมายถึงหาความเจริญบ่ได้กา บ่ได้กานะเออไม่ก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมาย นะครับให้คุณสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเอาไว้ นะก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นมันจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน นะสำหรับผู้ที่ฝันในแรมสิบสี่ค่ำ นะฝันในแรมสิบสี่ค่ำเนี่ยก็ ถือว่าความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายแต่ก็ต้อง รอไปอีกนานเลยนะเออในดวงชะตา นะครับแหมฝันนะนะ <laughs> โอ้ยความรู้สึกง่วงนอนจริงๆ เออนะ ง่วงนอนจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สนเรามันคนละจน มันไม่น่ามน มันไม่น่ามอง เกินปุยมุ้ย <laughs> <laughs> แม่นะ เออคือถ้าแบบนี้เนี่ยนะถ้าขับรถบนท้องถนนเนี่ย <laughs> หลับในแน่นอน <coughs> นะเออคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนานแล้ว อุ้ยนานหลายปีแล้ว น่าอับน่าอายมาก <laughs> ขับจักรยานอยู่ดีๆนะไปซื้อไอ้น้ำเต้าหวยปลาท่องโกแล้วมีน้ำเต้าหู้ใช่ไหมแล้วไปปั่นจักรยานข้างทาง เออน้ำไปถนนนั่นนะ ปั่นปั่นไปเสร็จปุ๊บง่วงไว้รุดลมมันก็อากาศมันก็ดีเย็นใช่ไหมเออพอผ่านไปสักพักหนึ่งหลับในครับทีนี้ลงข้างทางเลยโอ้โหเต็มหญ้าเต็มเลยลงไปเออตรงนั้นเป็นอะไรนะ มีอะไรไอ้ไอ้หญ้ากกอะไรไม่รู้อะ ไอ้ต้นสูงสูงอะ เออแล้วมีคนมาเห็น ว่า เออจานลงทำไร <laughs> เราก็แบบ มึนๆอยู่นะโอ้โหแบบก็ไม่รู้จะตอบยังไงใช่ไหมอายก็อายเขาแล้วผมอ๋อ รถมันตัดหน้า <laughs> ไอ้เขาบอกไม่เห็นมีรถสักคัน <laughs> เชื่อว่าสรุปว่าลงมาเองครับทีนี้โอ้โห แหมกระจายหมดเลยนะเออน้ำเต้าหงเต้าหวยกันเชื่อพูด <laughs> โอ้ย มันเป็นอะไรที่ มันคือมันน่าอาบน่าอายจริงๆนะ <laughs> แล้วก็มันมีอยู่ครั้งที่สอง นะครั้งที่สองแต่ละคนละเรื่องกันใช่ไหมเออคือเป็นวันเป็นวันพระใช่ไหม วันพระเนี่ยนะเวลาจะอาจารย์จะทำเครื่องสักการะบูชาเนี่ย นะเยอะแยะมาก นะทั้งพระสงฆ์ทั้งเทพทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ นะคือก็จะเตรียมของหมดอ่ะ แยกเป็นชุดๆๆนะเออหลายจานมันก็ประมาณสัก ห้าหกจานใช่ไหม ก็ถือนะสองมือคิดดูถือไงซ้อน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 กันไป นะ และไข่เออไข่ดิบ นะจะมาจะจะมาถวาย พระแม่เจ้าพันธุรัตน์ใช่ไหม แล้วก็ หยิบไข่สองใบไหม ข้างหนึ่งใส่ข้าง ข้างหนึ่งใส่ข้างหนึ่ง <laughs> ใส่กระเป๋าเกงแล้วก็เดินขึ้นแล้วซื้อของมือถือเต็มไปหมดเลยโอ้โหแล้วพอพอเดินจะ ก้าวขึ้นบันไดใช่ไหมเอออีกชั้นหนึ่งอ่ะ แล้วไอ้สีข้างเนี่ยไอ้ข้างมันก็ไปโดนตรงขอบบันไดนะ เพะ <laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไข่แตกเต็มกางเกง <laughs> โอ้โห เจ้าโอ้โหนี่ เยิ้มหยดย้อยเลย <laughs> โอ้ตายแล้ว กูโดนจอไข่แดง <laughs> โอ้ย แม่มันมีอะไรน่าขำน่าเยอะแยะหมดเลยเออดูสิ แหมมันอายมากเลยมีหลายเรื่องนะไม่ยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะว่าอายเป็นเหมือนกัน อันนี้ <coughs> เดี๋ยวต่อมานะ จะมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันให้ฝันบอกไปแล้ว <coughs> นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน พฤหัสบดีนะครับเป็นสวัสดีมากนะสาหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภ นะ <laughs> ไข่ไข่ขาวแม่งไข่ขาวแม่งลอยไปหมดเลยดูนี่ไข่แดง โอ้ย มือเอามือลงไปโอ้โหยังเป็นลูกอยู่เลย โอ้ไม่ไหวแล้ว ขำจริงๆเลย อันนี้ ต่อมานะจะมาถึงเสียงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยเดี๋ยวก่อนที่จะขาดใจตาย โอ้ เอออย่าให้ขำเนี่ยนะขำเนี่ยแหม ยังไม่ไหว อันนี้ <coughs> ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวจะสั่นกระดิ่งโชคลาภเป็นความสำเร็จ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญ หัวเราะทั้งวันเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติสาธุ เออ <coughs> นี่นะ ได้เซียมซีใบที่เจ็ดสิบแปด นะโชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะ เออติดขัดสับสนแต่ต้องรักษาประคับประคองชีวิตของคุณได้ดีที่สุด ต้องคิดทำอะไรก็ด้วยความรอบคอบนะแล้วก็ระมัดระวังให้มาก นะครับสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่เป็นไปตามที่ใจหวังนะ ขอให้ท่านอดทนรอคอยสักระยะหนึ่ง นะอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความรัก ความรักของคุณเนี่ยนะครับจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา ทำให้ท่านเนี่ยไม่ราบรื่น นะ พูดถึงในเรื่องของธุรกิจ การค้าขายท่านในช่วงนี้จะเกิดการขาดทุนเสียหายนะครับเออแล้วก็ ขาดทุนเสียหายต้องระวังนะ <coughs> อันนี้ มาถึงการสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ต้องรอคอยไปก่อน คะแนนสอบ ก็ถือว่าไม่ดีนะครับอาจจะสอบไม่ผ่าน นะพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะมีโอกาสรักษาให้หายได้เป็นปกตินะเออค่อนข้างที่จะยาก ท่านจะต้องตั้งใจในในการรักษาให้มาก โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับบริเวณศีรษะ โรคที่ร้ายแรงโรคเยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ แล้วก็โรคปอด เออ <coughs> โรคปอดนะ นะคนที่เป็นโรคโรคปอดบวมนะอกมักจะใหญ่ใช่ไหม <laughs> โยมเห็นเห็นบางคนเฮ้ยผู้ชาย อกใหญ่ปอดใหญ่ปอดบวมปะวะเออผู้หญิงนมใหญ่เฮ้ยปอดบวมปะวะเนี่ย <laughs> ขำ เอ่ออันนี้ <coughs> ไอต้องกินน้ำแข็ง <coughs> เห็นไหมต่อมาจะได้ไอสุดๆ <laughs> ปรากฏการณ์ผ่าดาวตูดี นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาในวันนี้สีที่ควรเว้นให้เว้นสี ม่วง <laughs> เออใช่เว้นสีม่วง นะเว้นม่วง สีที่ดีประจำมันก็จะมีสีส้มนะสีเขียวสีฟ้าสีดำ <coughs> นะสีแดงสีขาวเป็นต้นสีที่ดีสุดในวันนี้เลย ก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะในดวงชะตาแล้วก็สีรองลงมาคือเหลืองได้ นะฟ้าก็ได้ นะครับเขียวก็ได้นะ อัญมณีก็คือทองคำ ทองคำนะเพชรแล้วก็ทับทิมได้ นะเออทับทิมกรอบเอามากินนะ <laughs> แล้วก็ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมาพูดถึง นะครับตามวันเกิดดวงคนที่ไม่ดีคือคนเกิดในวันเสาร์ เสาร์เป็นกาลากินีเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคเก่าๆเนี่ยจะกลับมาสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตา อย่างที่ลุงตู่เป็นอยู่ทุกวันนี้ นะเออก็อาจจะลืมคิดไปโน่นนี่นั่นอยู่มานานแล้ว แปดปีแล้วเต็มลิมิตเออสองเทอมเนี่ยติดต่อกันเนี่ย นะ ยังไม่พอเหรออำนาจยังไม่พอใช่ไหม <laughs> เพราะรู้สึกว่ามันหรือเปล่า นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อย่าไปยึดติดกับอะไรมากมายเลยนะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ นะครับเออคือถ้าพอ มาไม่ได้เป็นนายกแล้วเนี่ยนะเออก็จะ หายไปอย่างรวดเร็ว <laughs> นะงั้นก็ถ้าหลุดก็หลุดเพราะดาวเสาร์อ่ะ เสาร์เสียตามดวงชะตานะครับและดวงเมืองเนี่ยไม่ถูก ดวงเมืองในในตอนนี้เนี่ยนะ ถ้าใครทำผิดกฎหมายเนี่ยโดนเช็คบินทุกรายเลย นะครับแล้วก็ไม่ค่อยถูกกับลุงตู่ แต่ดวงลุงตู่เนี่ยนะดีสิ่งดีก็ยังมีอยู่ในเรื่องของโชคช่วย เพราะฐานดีเนี่ยเป็นราชาโชค นะมันก็สามารถที่จะปัญหาอุปสรรคมันก็อาจจะคลี่คลายราบรื่นผ่านไปก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะขึ้นอยู่กับศาล นะ อันนี้ นะ <coughs> เพราะฉะนั้นดวงชะตาคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคนเกิดในวันอาทิตย์ถือว่าดวงคุณเนี่ยจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตา นะครับ เข้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะเออเฮ้ยฝนตกนี่หว่า แหมฝนตกนะตามที่พยากรณ์ไว้ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของมรสุมน้ำในมหาสมุทรจะเพิ่มมากขึ้นรวมถึงในเรื่องของน้ำฝน นะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเวลาคุณจะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็ให้เช็คกรมอุตุนิดนึงนะไม่ใช่นอนกันอุตุเอออาจารย์เคยเตือนไว้แล้วในคลิปปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคุณก็ไปฟังกันเอานะครับเออฝนตกเนี่ยได้บรรยากาศได้อารมณ์เลยเนี่ยเออฝนที่ตกทางโน้น หนาวถึงคนทางนี้ <laughs> ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอยังกินยาอยู่ใช่ไหม เธอวัดความดันหรือเปล่า เออ อย่าลืมล้างฟันปลอมด้วยนะ <laughs> เธอยังมีนัด ที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเงิน <laughs> เกินปุยมุ้ย <laughs> นะโอเค ต่อมาอันนี้ <coughs> มาถึงคนที่เกิดในวันจันทร์ เดี๋ยวคุณจะมีความมั่นคงมีเงินมีทองที่ดีในดวงชะตา นะครับเออกลัวไฟดับเว้ยเดี๋ยวไฟดับจะมียุ่งเลยทีนี้ ต่อนะคนเกิดวันจันทร์ดีมีปัญหานะคนเกิดวันอังคารอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จนะคนต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันนะคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยคุณจะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถที่ดี สังคมก็ดีนะครับเออไม่ได้มีปัญหาอะไร ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิดรวมถึงในเรื่องของโรคเวรโรคกรรมด้วย นะต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพจำเกรงคุณ นะครับในดวงชะตานะ <coughs> เพราะฉะนั้นตัวเลข เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมา <laughs> เยอะตัวเลขเดี๋ยวก่อน <coughs> มาถึงดวงดาว นะครบแล้วนะดวงดาวในวันนี้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเสาร์ก็ยังพักอยู่นะ ในวันนี้ก็จะดีขึ้นเพราะดาวอังคารอังคารเนี่ยไม่ติดพิษครุฑแล้ว นะครับคือไม่เสียแล้วนะคือตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย นะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามืดไปเลยตื่นเช้ามาพระอาทิตย์เบิกอรุณหกโมงเช้าดวงคุณไม่ได้มีปัญหากับดาวอังคารแล้ว นะแต่อังคารไปเกาะระหว่างดาวพุธเออปากยังดีอยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนิดหนึ่งนะ ต่อมาดาวจันทร์ทับดาวเสาร์ช่วง เจ็ดโมงสิบนาที นะครับเออก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการวิงเวียนศีรษะมีปัญหาด้านสายตาระวังสุขภาพโจรภัย อาจจะมีเรื่องวิวาทกับเพื่อนต้องระวังนิดหนึ่ง และวันนี้จันทร์ก็ติดพิษสุนัข ให้ระวังภัยทางบก นะครับเออ <coughs> รถชนสุนัขกัดคนกัดถูกคนทำร้าย ช่วงตั้งแต่บ่ายโมงสิบห้านาที ไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหนึ่งทุ่มครึ่งประมาณนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะติดต่อสื่อสารเนี่ยให้ติดต่อสื่อสารช่วง หลังจากทุ่มครึ่งไปแล้วดีที่สุดและก็จะมีเสน่ห์ ดีในดวงชะตานะครับ โอเค เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เลขนะผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชั้นนะสา ลาลาน เออ ในวันนี้ในวันนี้สักครู่ ดึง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  อันนี้นะ <coughs> เอาสาม ศูนย์นะครับเออเพราะฉะนั้นแล้วแต่วันนี้นะวันนี้นะ เอออย่าให้เลยสิบแปดนาฬิกาอย่าให้เลยหกโมงเย็น นะ อันนี้ โอเคต่อมาเดี๋ยว <coughs> จะมาพูดถึง ราศีมังราศีเมษกันเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดวงชะตาในด้านของการงานของคุณในวันนี้ดาวเสาร์ยังเป็นเกษตรอยู่ แต่ว่าเสาร์เสียในวันนี้ต้องระวังเรื่องของปัญหาอุปสรรค ต่างๆนิดนึงการงานอาจจะมีปัญหา นะในด้านของ ดวงคุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับแต่ก็จะมีเข้ามาในดวงชะตาของคุณ นะความรักเนี่ยคู่ครองก็ยังถือว่าดีอยู่นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับต้องระวังเรื่องงานนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> พฤษภ ราศีพฤษภในด้านของการงานเนี่ยนะครับเออก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงบางทีคุณหักโหมทำงานมากจนเกินไปนะลืมดูแลสุขภาพ นะครับแล้วก็ในด้านของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพุธในวันนี้ดีการเงินดี มันได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรการเงินก็มีเงินเข้ามานู่นนั่นให้ระวังในเรื่องของเครดิตและชื่อเสียงนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนในเรื่องของการงานดีประสบความสำเร็จความรักก็มีความสุขดี ด้านการเงินถือว่ายังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ไปตรวจสอบทรัพย์สินของคุณให้ดี นะ <coughs> อาจจะสูญหายได้นะครับเอออันนี้มันแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องไปตรวจเช็คทรัพย์สินที่คุณไปฝากอะไรกับใครไว้อยู่เนี่ยต้องระวัง นะต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณในด้านของการงานในวันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยก็ต้องใช้ความอดทนนะครับเออทำให้ดีที่สุดในด้านของการเงินมีเข้ามาอย่างรวดเร็ว นะแต่ด้านความรักเก่าๆไม่ค่อยดีจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณในด้านของ การงานเนี่ยกรรมะกุมรักอยู่ก็มีโอกาสที่ดีมีโชคลาภเข้ามาประสบความสำเร็จวันนี้ดีมาก ดีสุดๆดีดีเกินปุยมุ้ย <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับดีในดวงชะตาของคุณ นะต่อมาชาวลัคนาราศีกัน <coughs> ชาวราศีกันเนี่ยดวงคุณน่ะดาวประจำตัวการงานเป็นวินาศต้องอยู่เบื้องหลังถึงจะดีค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน นะครับเออเพราะฉะนั้นถ้าความปัญหาหรือความเสียหายอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นถ้าคุณสามารถแก้ไขได้ให้ผ่านพ้นไปเนี่ยจะทำให้ฐานะชีวิตความอยู่คุณก็ดีด้วย นะครับในเรื่องของโชคลาภเงินทองก็มีโอกาสที่ดีจะมีเข้ามานะอีกไม่นานในด้านของการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับให้ระวังในเรื่องของการร้องเรียนนิดนึงถ้าใครทำงานราชการนู่นนี่นั่น นะครับส่วนในด้านของความรักดีผู้ใหญ่ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลในดวงชะตาคุณการงานเนี่ย วันนี้ถือว่ามั่นคงดีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายนะคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยก็ต้อง ขยันในการหาเงินหาทองให้มาก นะครับเออในเรื่องของโชคลาภเดี๋ยวคุณมีเข้ามาอยู่แล้ว นะไม่ต้องห่วงมาเต็มที่เลยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกพิจิกเนี่ยนะครับการงานประสบความสำเร็จดีมาก นะครับได้รับการช่วยเหลือดีมีโอกาสที่ดี นะแต่ให้ระวังในเรื่องของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูดวงคุณเนี่ยจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองอย่างไม่คาดฝันหรือจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับแต่ในด้านของการงานเครดิตดีก็อาจจะมีรายจ่ายนะแต่งานดีนู่นนี่นั่นนะครับมีโอกาสดังนะมีความสุขในครอบครัวประสบผลความสำเร็จ นะครับดังไปไหนไม่รู้นะต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> มังกร ไอ้ยาไอ้ยาสวมซื้อมา <laughs> แหม เนี่ยนะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับกาลีกุมรักเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งอย่างน้อยๆบินบาทกระดาษบาท ยังมากๆเนี่ยก็อาจจะหลุดจากตำแหน่งนะเออเพราะกรรมะก็มรณะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยทำอะไรก็ต้องโดยความไม่ประมาทนะเรามองในเรื่องของการงานนิดนึง นะครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนงานย้ายงานนี่ก็เปลี่ยนได้ นะเริ่มต้นใหม่นู่นนี่นั่น นะครับแต่ในด้านของการเงินการทองเนี่ยก็จะมีเงินมาจากทางไกล ทางถิ่นต่างแดนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมเนี่ยถือว่าได้เงินนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับการงานก็ต้องขยันให้มากอดทน นะหนักเอาเบาสู้นะไม่ใช่ว่าแหม นะเออไปตั้งรกรากถิ่นฐานนะมั่นคง ทำงานยังไม่ทันเท่าไหร่เลยเออเหนื่อยแล้วละจะเปลี่ยนอีกโอ้ยอดทนไว้ก่อน เออยังไม่ถึงเท่าไหร่เลยนะเพราะฉะนั้นในการเงินดีนะครับความรักก็ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแต่ให้ระวังความเสียหายเก่าๆแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน มีนวันนี้เนี่ยถือว่าการงานประสบความสำเร็จดี นะครับการเงินเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยในการหาเงินหาทองต้องขยันถึงจะมีเข้ามา ความรักไม่ค่อยลงรอยกันให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึง ในดวงชะตาคุณนะครับโอเคอันนี้ครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาก็ติดต่อมาได้ เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม <coughs> ว่าดวงคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ชึบ ใบที่หนึ่งนะครับ ชึบใบที่สอง ชึบใบที่สามโอเคเวลาสิบวินะครับเริ่มเจ๊โง่ซาสี่โง่ฉิบป่อยเก้าจับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ ปั๊บ The Devil นะเออเพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยนะครับให้พยายาม เบาๆหน่อยในเรื่องของอบายมุขต่างๆนะไม่ลุ่มหลงเต็มเต็มที่เลยระวังสุขภาพ นะถ้าสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดี ในด้านของการเงินเนี่ยผลกำไรอาจจะน้อยแต่ก็ได้เรื่อยๆนะครับในด้านของความรักก็จะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองคุณได้ปั๊บราชินีถือไม้เท้า นะ ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะในด้านของการงานนะครับเออนู่นนี่นั่น นะแต่คุณก็เป็นคนที่เก่งนะครับ ในด้านของการเงินของคุณเนี่ยถือว่าดวงชะตาจะมีรายจ่ายอย่างไม่คาดคิด นะครับก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีส่วนความรักคนโสด นะก็มีโอกาสได้พบรักอย่างไม่คาดคิดนะครับ <coughs> ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่ สามคุณได้ครับ The World นะคือดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับเออคุณจะต้องใช้ทักษะความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางคุณจะต้องมีประสบการณ์นะถึงจะดีในดวงชะตาการเงินจะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง นะครับส่วนในด้านของความรักเนี่ยคุณเป็นคนที่รู้จักปรับตัวนะเออก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคนรักคู่ครองมากมายนัก นะถือว่าคุณมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นต้องใช้เซนส์ของคุณเข้าไว้ดีที่สุดนะ โอเคนี่ครบแล้วสิบสองราศีถ้าอะไรสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ